สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม SA Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกมคาบาว มีน้องๆบางคนถามเข้ามานะครับว่า ไอของประมาณผมเนี่ย สามารถลงดันไหนได้บ้าง ผมก็จะบอกเลยว่า เขียวกับส้มครับ เอาตามตรงเขียวกับส้มเนี่ย ได้กำไรกว่าดันใหญ่ๆ ผมว่านะ ดัน 190 อัพเงี้ย ค่าดันแพง แต่ของที่ได้กลับคืนมามันไม่โอเคเลย ผมว่า วันนี้ผมก็จะมีแนวทางเล็กๆ น้อยๆ มาฝาก ทุกคนบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่ามันทำยังไง ก็คือการลงแจสลับดันเนาะ ผมรับรองได้เลยว่าถ้าคุณทำ ทั้ง ดันบอลเขียวและบอลส้ม อย่างละ10รอบทุกวัน ผมคิดว่า ได้เกือบ 100M นะครับ หรือทำจน แจหมดอะแจ30รอบเนาะ แล้วเราก็ลงเขียวหรือส้มก็ได้30รอบ ผมว่าได้ถึง100ถึง 200M แน่นอนครับ ส่วนเลขแดงของผมก็จะอยู่ที่ 11,000 เลขฟ้าอยู่ที่ 9,000 เลขแดงเลขฟ้าอยู่ประมาณเนี้ยครับ ผมคิดว่าน่าจะ สลับแจได้ละ เดี๋ยวผมไปลงให้ดูเลยดีกว่า แต่อัปเดตนิดนึงคือเท้าผมเพิ่งเปลี่ยนไปเนาะ จากเท้าเลือด2รูบวก18เป็นเท้าออฟแอม เป็น แอม16ตอนนี้เป็นแอม16ครับ ผมว่าผมเดี๋ยววันข้างหน้าผมจะยัดแอมอีกรู ก็น่าจะจบละ เท้าผมก็ไม่เปลี่ยนละ เซตนี้น่าจะใช้ยาวๆ จนกว่าจะมีเงินเปลี่ยนโอบ DY ก็ น่าจะต้องซื้อ DY มาใส่ครับ ทั้งตัว ปรับเปลี่ยนไปทีละนิดครับ ค่อยๆฟาร์มไป เพราะว่า กิจกรรม ผมว่ามีโอกาสเสี่ยงเจ๊งสูง จะไปบวกของก็เจ๊งสูง ฟาร์มครับ ฟาร์มเท่านั้น ได้เงินดี ปะเดี๋ยวผมไปลงให้ดูดีกว่า เดี๋ยวผมจะมีบทสรุปให้นะครับ ผมจะลง ส้ม10รอบ เดี๋ยวผมจะ มาสรุปท้ายคลิปให้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาลงคลิปอีกอันหนึ่งคือ เป็นลงเขียวอีก10รอบ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปลงให้ดู บางคนเขาอาจไม่รู้ อย่างแรกๆเลย หาแนวที่มีบัฟครับ มันจะอยู่แนวที่ 15 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มี 15 30 31 35 แล้วก็ 38 ครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่กิวพี่ภูมิเนาะ ใช่เปล่า กิวเทค อ่ะฮะ ผมขออาศัยเขาอยู่ครับ ปกติผมไม่มีกิวอยู่ครับ ก็อาศัยเขาอยู่ไปทั่วแหละ ดีนะครับ กิวพี่เขาสุดยอด กล่องกิวนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ดู สำหรับคนเวลน้อยๆหากิวสูงๆอยู่ครับ ผม มันช่วยได้เยอะนะ ผมว่า โอเคครับ เราไปลงดันกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเราก็มาลงแจ6เข้ามาถึงปุ๊บ ตีประตูป้าง แล้วเราก็ เลือกเซิร์ฟ มาแนวไหนก็ได้ ส่วนผมชอบแนว7ผมก็สลับไปแนว7เนาะ พอสลับมาละ เราก็วาร์ปไป ลงดันส้ม อ่าฮะ ที่ผมแนะนำเนี่ยมันต้องเป็นคนที่ มี damage พอสมควรนะครับ อย่างนั้นมันจะไม่ทันเวลา พอไม่ทันเวลาเราก็ซวยไปครับ เสีย gem ฟรี1 gem เนาะ แล้วก็ ไอเนี่ย คือถ้าคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ไอเศษกำไรเนี่ย ถ้าใคร จะขายให้ผมถูกๆสักอันละ M ก็เมลเข้ามาเลยนะครับ ชื่อตัวละคร Gmail วิตัวน้อยๆตัวนี้ แต่ผมรับจำกัดนะ เพราะว่า ตอน ท้ายๆเดือนผมจะ ยังไงดีอะผมจะไปคราฟกำไรจากเกาะสัก คือได้แค่ไหนก็คราฟแค่นั้นนะครับ ถ้าออฟไม่สวยมาก็จะ ให้เพื่อนๆมาปลดไปใช้ ผมก็ไม่คิดเงินสักบาทเลย แต่ถ้าสวยๆมาก็ ขอเงินนิดนึง ถ้าใครจะเอาอย่างเงี้ยครับ แต่ผมคงไม่ใช้แล้วแหละ อันเดิมของผมก็ดีอยู่ละ นอกจากจะมาแบบ คิอะไรเนี่ย คิ999เงี้ย มีไหม ถ้ามานี่ผมจะใช้เองครับ หรือออฟแอมท็อปอย่างเงี้ย มาก็น่าสนอยู่ ผมคิดว่าสำหรับวิ ไม่น่าเกลียดนะครับ เอาตามตรงถามว่าบางไหม บาง แต่ถามว่า สนุกกว่าเบสไหม ผมว่าสนุกกว่าเบส เพราะว่ามันลุ้นระทึกเวลาลงดันครับ ลงดันสูงๆเงี้ย กูจะตายตอนไหน ผมว่าโอเคเลย วินี่ มันจะมีไอ้นั่นอีกดัน 95 เพื่อนๆคนที่มีของน้อยๆอยู่อะครับ ผมแนะนำให้ลงดัน 95 นะ แล้วก็ไปขายใบทหาร แต่มีคนตั้งอยู่ที่ 70-80M อย่าไปตั้งราคาแบบนั้น มันขายไม่ออกครับ ผม เต็มที่เลย สัก 10-20M ยังไงก็ออกครับ มันตั้งแพงเกินไป ลองไปหากันแล้วมาลงครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าบางคนจะได้ซื้อมายัดสมุด ในราคาที่ 10-20M เงี้ย ความจริงเมื่อก่อนราคามันอยู่ที่ 3-4 แสนเองนะ ตอนที่สมุดยังไม่มา ผมอยากให้ไป หามากัน มาลงแล้วก็เอามาทิ้งไว้ สัก 10-20 M ผมว่า ชิวๆเลยครับ ขายออกแน่ เพราะว่าทุกคน ผมว่าคนที่กำลังสะสม ลงสมุด ไอเนี่ย ผมคิดว่า มีคนก็ถ้ากำลังทำนะครับ สัก100คนผมว่ามีสัก 30-40% เลยแหละที่ยังไม่ได้ทำอ่ะ ไปหากันครับ ดัน 95 แล้วก็เอามาลงขาย แต่ถ้าตั้งขายตามราคาตลาดผมฟันธงว่าไม่ออกครับ ปรับลงมาครับ ปรับให้มันเหลือสัก 10-20 ถ้าเราลงหาจำนวนมาก 10-20 M เนี่ย ว่าวันหนึ่งเราได้อยู่ประมาณ 10 ใบ เราลงจนได้ 10 ใบ 100 M แล้วนะครับ เอาตามตรง ถ้า 20 ก็ 200 โอ้ย อะไรจะสบายขนาดนั้น มีคนดึงครับ 10-20 เนี่ย ถ้าลงแจสลับ ดันเนี่ย ผมแนะนำให้ดู เซิร์ฟ ดู channel ดีๆ เอ้ย ไม่ใช่ ดูเขาเรียกว่าอะไรอะ เซิร์ฟเวอร์ บางทีอะ เข้าแนว 38 แล้วดันไปลงดันแนว 38 ไม่ได้นะครับ ต้องไปเข้าอีกแนวหนึ่ง อย่างเช่นเข้าแนว 38 แล้วก็ไป แล้วก็ออก แล้วก็ไปลงดันแนว 7 เหมือนผมก็ได้ มาลงดันแนว 7 อ่าฮะ พอจบดันเสร็จก็ ให้กลับไปแนว 38 แล้วก็ลงแจ ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่โอเคมาก นี่ดูผมนะครับ ตอนนี้ผมจบดันแล้วเนาะ ผมก็ไปเลย 38 เหลือเวลาตั้ง 3 นาที แล้วก็ไป เราก็ชิวๆครับ 3 นาที เอาตามตรงคือแบบ เนี่ย ยังไม่ได้เลยก็ ไอ้กำไรนี่ตกเนาะ 1M กว่า ถ้าแบบ เราคิดว่าเรามีตัวเด็กอยู่เอาไปใส่ให้ตัวเด็กก็ได้ครับ หรือว่าเอาลงแคตตาล็อกหรือเปล่าวะ มันมีอยู่นะ แต่ผมก็ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้ว ช่างมันเถอะครับไปเราไปลงดีกว่า พอมาแนว38ปุ๊บ ที่เราลงแจ6ค้างไว้แล้วก็กดเข้าร่วม ฮะเข้าร่วมมาเราก็จะมาหน้านี้ เนี่ยแหละครับ เวลามันจะพอดีกันเลย เห็นไหม บอสจะออกมาตอน11นาที30กว่าวิ เวลาจะพอดีกัน เห็นไหม แล้วเราก็ลงไปนัวเนียกับมันเลย วิมันไปโซโล่ดันอื่นไม่ได้ครับ เอาตามตรง โซโล่ได้อย่างผมเนี่ยไปไกลสุดก็น่าจะโซโล่ไป140เนาะเพราะว่าของผมมันยังไม่ จัดจ้านอะไรขนาดนั้น ผมก็เนี่ยแหละครับ วันละ 100M ที่ผมทำได้การหาเงินสไตล์ผมนะ SA Channel ทำอย่างเงี้ยแหละครับทุกวัน 100-200 ได้สบายเลย ของแรตกไม่นับนะครับ เพื่อนๆที่มีเวลาแต่ไม่มีของ ถ้ายังไม่มีของจริงๆผมแนะนำให้ไปลงพวกแมปพาร์ท อ่ะฮะ55แมปพาร์ท55ดัน70ดันวัว แล้วก็ดัน85ดัน85ดัน105ดัน95พวกนี้แหละครับ5ดัน ผมว่าลงยังไงก็ไม่มีขาดทุนดันพวกนี้ อย่างน้อยๆเราได้ดอก แดงมา ดอกแดงดอกฟ้ามาเราก็ขายได้อยู่ ผมว่ามันมีคนกวาดอยู่ครับมันมีคนกวาดอยู่กวาดซื้อ เนี่ยแหละครับ มันก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่กำลังหาเงิน แล้วของไม่ค่อยมี ของก็จะมีประมาณผมหรือเยอะกว่าผมหรือน้อยกว่าผมนิดนึงก็น่าจะไหวอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปลงให้ครบ10รอบเนาะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ว่ามันได้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมไปแป๊บนึง เอาละครับ วันนี้ ตามที่บอกไว้เนาะ จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังว่ามันได้ประมาณไหนยังไง หินขาวนะครับ น่าจะไปดูที่ไอซ์ดีกว่า อย่างนี้ไม่รู้ว่ะ เยอะเกิน หินขาวจะอยู่ที่50 เมตร ผมทิ้งขายไปเลยที่ 620,000 602,000แล้วก็กำไร2อันอยู่ที่ 3M4 หินแดง 13 เม็ด เศษกำไร 3 อัน เศษกำไรเนี่ย ย่อยๆเสร็จ ถ้าใครมีย่อยเสร็จแล้วเมลมาให้ผมที่ GG Mail คือตัววิของผม ถ้าเมลมาแล้วผมเมลกลับ ถ้าผมเมลแลกกลับคือผมพอละแค่นี้ แต่ถ้าผมเมลเงินกลับก็คือส่งมาให้ได้ยาวๆเลยครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปสลับกัน 10 รอบ สรุปอยู่ที่ประมาณ 31 40 ประมาณ 40 40M 40M ได้ เพราะว่ามันมีไอ้นี่อีก อยู่ที่ 40M 40 ถึง 50M ครับ ประมาณนี้เลย โอเคครับ ก็เป็นแนวทางดีๆอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ไปทำลงกันนะ ผมว่าโอเคเลย สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย